เอกองค์พระทรงศรี ราชินีเฉลิมชน สิบสอง สิงหาคม ประชาชื่นมิแผ้วพาน ทรงเอื้อเกื้อทวยราช ส่องศิลศาสตร์ปราดไพศาล ขอองค์ทรงสำราญ เกษมสารนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Three Sister House จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำดื่ม พีเทค กรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สี่ หก หก ห้า แปด
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ พบกับออนและรายการ Happy Society ทุกวันพุธสี่โมงเย็นเช่นเคยนะคะ วันนี้ออนมีเรื่องราวดีๆ สร้างกำลังใจมากมายติดตามชมนะคะ แต่ว่าช่วงแรกนั้นไปชมโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในร่มเกล้าชาวประชาก่อนค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรอำเภอภูสิงห์ทรงทราบว่าพื้นที่แห่งนี้ประสบกับความแห้งแล้งมีปัญหาเรื่องดินเพื่อการเพาะปลูกจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาด้านการเกษตรขึ้นเริ่มจากแหล่งน้ำทดสอบเรื่องการเพาะปลูกพืชการเพาะเลี้ยงสัตว์การประมงจนสามารถขยายผลสู่การใช้ประโยชน์ของราษฎรในพื้นที่เน้นให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาหาความรู้และนำองค์ความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติประกอบอาชีพได้จริง
ช่วง Happy Trip สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับพบกับผมวิษณุคงสำรวยกันในช่วง Happy Trip ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเมืองเหนือนะครับหลายๆคนก็คงจะนึกถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นอันดับต้นๆใช่ไหมครับในช่วง Happy Trip วันนี้นะครับผมเลยจะพาคุณผู้ชมมาแอวเมืองเหนือกันที่ดอยสุเทพครับเราไปดูกันนะครับว่าที่ดอยสุเทพนั้นนะครับจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ดอยสุเทพไม่เป็นเพียงแต่เป็นที่ตั้งของวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ และพระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่ประทับช่วงฤดูหนาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทว่าดอยสุเทพแห่งนี้นะครับยังคงธรรมชาติที่สมบูรณ์ ประกอบกับการเดินทางที่เข้าถึงสะดวก เพราะเชิงดอยอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง หก กิโลเมตร และบนเส้นทางขึ้นสู่ยอดดอยประมาณ สิบหก กิโลเมตร ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้เที่ยวชมได้ตลอดเส้นทางครับ โดยดอยสุเทพนะครับเดิมชื่อว่าดอยอ้อยช้างสำหรับดอยสุเทพที่เรียกกันในปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นชื่อที่ได้มาจากพระฤาษีวาสุเทพ ซึ่งเคยบำเพ็ญตบะอยู่ที่เขาลูกนี้เมื่อพันกว่าปีมาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนี้นะครับก็คืออนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยครับตรงบริเวณนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้สักการะบูชาอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแล้วนะครับเรายังสามารถเดินไปเยี่ยมชมน้ำตกห้วยแก้วเพื่อซึมซับบรรยากาศเย็นๆจากน้ำตกได้อีกด้วยครับ
ครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นบุคคลแรกที่บุกเบิกสร้างถนนขึ้นไปบนดอยสุเทพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในสมัยก่อนการขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากครับเพราะว่าไม่มีถนนสะดวกสบายเหมือนกับปัจจุบันจนมีคำกล่าวขานกันทั่วไปในสมัยก่อนนั้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพลังบุญและแรงศรัทธาเลื่อมใสจริงๆก็จะไม่มีโอกาสได้กราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพครับพระครูบาศรีวิชัยขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดศรีโสดาจึงเริ่มชักชวนประชาชนให้สร้างทางจากเชิงดอยถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพรวมระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรโดยใช้เวลาในการสร้างประมาณ หก เดือนต่อมาชาวเชียงใหม่จึงได้สร้างอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยไว้เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อสักการะบูชาสืบไปครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณนี้นะครับก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารนะครับซึ่งถือเป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวบนดอยสุเทพแห่งนี้นะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทางศาสนาแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งเมืองด้วยครับ
วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ของนครเชียงใหม่ตั้งอยู่บนดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีบันไดนาคทอดยาวขึ้นไปสู่วัดจำนวน สามร้อยหก ขั้น ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระเจดีย์ทรงมอญ ใต้ฐานองค์พระเจดีย์มีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่รอบองค์พระบรมธาตุประกอบด้วยสิ่งสำคัญห้าประการได้แก่ฉัตรสี่มุมทำด้วยทองเหลืองมีความหมายถึงความร่มเย็นสัตติบัญชรหรือรั้วหอกที่อยู่รอบพระธาตุซึ่งมีที่มาจากเหตุการณ์การแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของโทนพราหมณ์หอยอลักษณะเหมือนวิหารขนาดเล็กประจำอยู่สี่ด้านของพระบรมธาตุไหดอกบัวเป็นหม้อที่แสดงถึงความสมบูรณ์ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในล้านนาไทยจากวัดพระธาตุดอยสุเทพอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะครับคือพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านความงามลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยภายในบริเวณพระตำหนักได้รักษาสภาพธรรมชาติเอาไว้รวมทั้งมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆไว้อย่างสวยงามครับ
คุณผู้ชมครับถ้าใครที่ได้มาเที่ยวที่ดอยสุเทพแห่งนี้นะครับคงจะไม่ผิดหวังกับทิวทัศน์ที่สวยงามพร้อมกับอิ่มบุญไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมงานทุ่งดอกกระเจียวสื่อรักวันแม่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ โดยภายในงานนะครับคุณผู้ชมจะได้ชมดอกกระเจียวหลากหลายสายพันธุ์และนิทรรศการความรู้ทางวิชาการ นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปอีกมากมายครับ โดยผู้ที่สนใจสามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุพรรณบุรี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วง Happy Trip แล้วครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผู้ช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะของการไฟฟ้าที่นำรถไฟฟ้ามาโชว์ในงานอยากให้ท่านผู้ช่วยได้อธิบายนิดนึงว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นมาอย่างไงถึงได้นำรถไฟฟ้าถึงมาโชว์
ครับมันก็มีแรงผลักดันมาจากเอ่อเรื่องราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อ่า ครับครับ
แล้วเราก็เล็งเห็นว่าเทคโนโลยีรถ
ครับ
ไฟฟ้า อี วี เนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นเทคโนโลยีที่ เราได้ศึกษาแล้วก็มีความเชื่อมั่นเราศึกษาเรื่องนี้เราก็จะต้องศึกษาในกระบวนการที่
ครับ ครับ
charging ของมันด้วย
อืม
ครับ
ซึ่งเราจะได้เห็นในอนาคตจริงๆแล้วมีแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ติดตั้งอยู่แล้วที่
สถานี ครับ
สำนักงานใหญ่เพลินจิตครับ
โอ้โหเป็นมิติใหม่จริงนะฮะขอบคุณครับท่านผู้ช่วยครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ ดีครับ
ช่วง สาระดี ห้า นาทีกับปตท
บริษัท ยูนิลีเวอร์ไทยเทรดดิ้ง จำกัด สถาบันสิ่งแวดล้อมและองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ร่วมกับชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม และสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้ศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อม จัดงานเสวนาเรื่องการสร้างการเจริญเติบโตทางธุรกิจ โดยไม่เพิ่มผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ความรับผิดชอบตลอดห่วงโซ่คุณค่าเพื่อสร้างความตระหนักให้กับผู้ประกอบการพัฒนาธุรกิจแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยการเสวนาในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้เรียนรู้การดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงห่วงโซ่คุณค่า ตลอดจนหาแนวทางร่วมกันในการพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืน ด้วยการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม โดยประธานองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนายประเสริฐบุญสัมพันธ์ มองว่าภาพรวมของตลาดสีเขียวเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากผู้บริโภคเห็นถึงผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น จึงเห็นว่าผู้ประกอบการควรเรียนรู้การทำธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่นำไปสู่ความยั่งยืน
การพูดคุยก็เกิดผลดีเพราะทำให้เรามีความตระหนักนะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยเมื่อขยายธุรกิจแล้วเนี่ยส่งผลกระทบให้ต่อสิ่งแวดล้อมให้ให้น้อยลง ซึ่งเอาตัวอย่างอย่างของ Unilever เนี่ยมาแลกเปลี่ยนให้เห็นว่าได้มีการดูกันตั้งแต่วัตถุดิบที่ใช้นะฮะมาจนถึงการผลิตมาจนถึงการขนส่งมาถึงการบริโภคนะฮะการจำกัดของเสียหรือว่าการที่เราดูแลของเสียที่ออกมาเนี่ยภาพรวมของตลาดสีเขียวเนี่ยก็จะเติบโตสูงขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าความตระหนักในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันมากขึ้นเราก็เลยมีความตระหนักว่าในการที่เราจะบริโภคหรือว่าการผลิตสินค้าเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใส่ใจในเรื่องการ ดูแลจัดการในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มากนักนะครับหรือลดลงผู้บริโภคก็จึงหันมาสนใจในผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์สีเขียวประเทศต่างๆก็มีกฎเกณฑ์ข้อกำหนดเพิ่มเติมขึ้นในการที่เราจะส่งสินค้าไปขายในประเทศเขาว่าจะต้องดูแลจัดการในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบริษัทใหญ่ๆเนี่ยในทุกประเทศอย่าง Unilever หรือว่าบริษัทสยามซีเมนต์หรือบริษัทกลุ่มปตทเนี่ยเราก็ใส่ใจในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะฮะบางครั้งเนี่ยสินค้าสีเขียวเนี่ยก็ไม่ได้แพงเสมอไปเพราะว่ามีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็เมื่อใช้แล้วเกิดประโยชน์ที่มากขึ้นก็คุ้มค่าในการใช้ผมก็คิดว่าตลาดจะเติบโตมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่ สังคมที่เป็นสังคมสีเขียวสังคมที่มีอยู่กันอย่างมีสังคมที่เป็นคาร์บอนต่ำในอนาคตครับ
ขณะที่ดรวิวัฒน์กฤษดาสิมะ รองประธานกรรมการซัพพลายเชนยูนิลีเวอร์ระบุว่า ทางบริษัทมีเป้าหมายสูงสุด สาม ด้าน คือการขยายธุรกิจทั่วโลกให้เติบโตขึ้นเป็น สอง เท่า การลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้ลดลงครึ่งหนึ่ง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคให้ใช้ผลิตภัณฑ์สีเขียวมากยิ่งขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้มีส่วนร่วมในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการดำเนินงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนที่จะนำไปสู่ธุรกิจที่เติบโตได้แบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การเสวนาในครั้งนี้นอกจากเป็นการนำประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นโอกาสในการพัฒนาธุรกิจแล้ว ยังมองรวมไปถึงการเพิ่มโอกาสในการแข่งขันโดยการพัฒนางานวิจัยเชิงพาณิชย์ของภาคธุรกิจมาช่วยเติมเต็ม โดยอาศัยจุดแข็งของภาคธุรกิจมารวมกับฐานข้อมูลและงานวิจัยของสำนักคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงการพัฒนาบุคลากรให้เป็นนักวิจัยมืออาชีพต่อไป
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง คุณผู้ชมคะกำลังใจนั้นสามารถหาได้จากคนรอบข้าง แต่ว่าความเข้มแข็งนั้นจะต้องสร้างขึ้นมาเองนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ สร้างกำลังใจรออยู่ติดตามชมได้เลยค่ะ
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมครับเทนจตุรวิทย์คชนวมอีกเช่นเคยในช่วงเหลียวหน้าแลหลังสารคดีเชิงความรู้คู่ความเป็นไทยครับหลอดไฟที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้มีวิวัฒนาการอย่างไรไปเหลียวหน้าแลหลังชมพร้อมๆกันเลยครับในยุคก่อนนั้นอาศัยพระอาทิตย์ส่องแสงในเวลากลางวันและมีแสงพระจันทร์ในเวลากลางคืนด้วยความฉลาดของมนุษย์จึงมีการคิดค้นแสงสว่างจากกองไฟและเริ่มมีการใช้พลังงานส่วนต่างๆที่หาได้บนโลกนี้มาทำให้เกิดแสงสว่างรวมถึงหลอดไฟด้วยนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีการคิดค้นหลอดไฟแบบไส้เกิดขึ้นครั้งแรกโดยโจเซฟ สวอนได้นำแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มาพัฒนาต่อยอดจนสามารถสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ ต่อมาทางโทมัส เอดิสันได้สามารถสร้างหลอดไฟแบบไส้ขึ้นมาและได้พัฒนาระบบไฟฟ้าควบคู่ไปกับหลอดไฟเพื่อแจกจ่ายไปยังบ้านเรือนซึ่งได้รับความนิยมเป็นมากครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้มีการคิดค้นไส้หลอดที่ทำมาจากทังสเตนขึ้นในโลกโดยแนวคิดของวิลเลียมเดวิดแต่เมื่อทังสเตนร้อนทำให้หลอดไฟมีแสงสว่างลดลงซึ่งการใช้งานจริงๆต้องมีอุปกรณ์อื่นๆช่วยคือสตาร์เตอร์และบาลาดเพื่อทำให้เกิดแสงสว่างครับปัจจุบันครับหลอดไฟได้พัฒนาให้เหมาะสมต่อการใช้งานในรูปแบบต่างๆเช่นหลอด แอล อี ดี หลอดตะเกียบหลอดกลมหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอด เอช ไอ ดี หลอดไฮบริดฮาโลเจนนอกจากนี้ยังพัฒนาเรื่องหลอดประหยัดไฟอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหลอดไฟแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันตามการใช้งานและความเหมาะสมในการติดตั้งในแต่ละพื้นที่ใส่ใจในการเลือกใช้หลอดไฟตามลักษณะงานที่ใช้เพื่อความคุ้มค่าประหยัดและปลอดภัยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดเวลาพวกตนของเจ้าแล้ว จอมยุทธอย่างข้าจะทำให้พวกเจ้าหมดไปจากปัตตภี ย่า
เอาอีกแล้วนะ หยุดทำลายต้นไม้ ที่เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนให้โลกเรานะ
โธ่ แม่นาง ก็แค่ต้นเล็กๆต้นสองต้นเอง
ไม่เชื่องั้นต้อง มีตะเกียงช่วยด้วย
ข้าน้อยขอคารวะท่านจอมยุทธทั้งสอง ท่านจอมยุทธ ท่านรู้หรือไม่ว่าการที่ท่านตัดต้นไม้ทำลายป่าแบบนี้ วันหนึ่งข้างหน้า เราก็จะไม่มีต้นไม้ไว้ให้เราอาศัยร่มเงา หรือว่าผลิตอากาศบริสุทธิ์ให้กับเราได้หายใจกันนะครับ
ก็แค่ต้นเล็กๆเอง
ไม่เชื่ออีกแล้วงั้นมัน
ไปไหนไปไหน อุ้ยแดดร้อนร้อนทำไมเราต้องมาตากแดดกันอย่างนี้ด้วยเนี่ย
ก็จะได้รู้ไงว่าถ้านายทำลายต้นไม้ต่อไปเราก็จะอยู่กับอากาศแบบนี้
ใช่แล้วล่ะครับถ้าเกิดตัดต้นไม้ทำลายป่าจนวันหนึ่งมันหมดเนี่ยนะครับโลกของเราก็ไม่ต่างอะไรกับทะเลทรายกันเลยทีเดียวแล้วรู้หรือไม่ว่าต้นไม้หนึ่งต้นสามารถดักจับอนุภาคมลพิษไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันหรือไอเสียต่างๆได้ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปีและจะปล่อยก๊าซออกซิเจนได้ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ลิตรต่อปีเพียงพอสำหรับมนุษย์เราได้ถึงสองคนต่อปีต้นไม้ยังช่วยป้องกันแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์โดยจะทำให้อุณหภูมิบริเวณใต้ต้นไม้ลดลงได้ถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียสและยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอีกด้วยต้นไม้เนี่ยนอกจากช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นแล้วต้นไม้ยังสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยนะครับ
อื ม
เพราะว่ารากของต้นไม้เนี่ยสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะครับ
ทีหลังนะครับผมจะไม่ตัดต้นไม้และจะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่โลกโดยการปลูกต้นไม้เยอะๆครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ก็เหมือนกับน้องๆเยาวชนตัวแทนจากประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง บทบาทเยาวชนต่อการบริโภคสีเขียว ก้าวสู่หนึ่งประชาคม ที่มีการอบรมและจัดโครงการเพื่อการเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ และร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกนี้ด้วยครับ
อืมงั้นเราไปปลูกต้นไม้กันเลยดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว
นายนั่นแหละต้องไปปลูกชดเชยที่นายทำลายไปวันนี้ ส่วนเราสองคนจะไปหาอะไรเย็นๆกัน
ห้องแอร์เหรอครับ
เปล่าไอติมต่างหาก
อุ้ยทิ้งกันเฉยเลยอ่ะอยากไปด้วยอ่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกกับ Eco Kid แก๊งกวนชวนคิด โดยร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์และลุ้นรับรางวัลเสื้อ Eco Kid สัปดาห์ละ ห้า รางวัล ส่งคำตอบมาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อีโคคิดแก๊ง ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับช่วงรู้รอบด้านฟูจิก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้ท่านจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับกับผมจีรศักดิ์สุคนธชาติเป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับ นโยบายของพนักท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในเรื่องของการเร่งขยายความคุ้มครองด้านประกันสังคม เรื่องแรกปรับปรุงหลักเกณฑ์การเข้าถึงการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรค เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นะครับ แต่เดิมเนี่ยทางกองทุนกำหนดได้ว่าเม็ดเลือดขาวของผู้ป่วย เนี่ยทั้งสองโรคเนี่ยจะต้องลดลงมาถึง ขั้น สองร้อย เซลล์ต่อเลือดหนึ่งหยดนะฮะแต่จากการปรับปรุงหลักเกณฑ์เราก็ปรับจาก สองร้อย ขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ เม็ดเลือดขาว สองร้อยสิบ เซลล์ต่อเลือดหนึ่งหยดเนี่ยเราก็ให้การรักษาพยาบาลของผู้ประกันตนซึ่งป่วยเป็นโรค เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังเรายังมีการปรับปรุงยานะฮะไม่ว่าจะเป็นยาต้านไวรัสก็ดียารักษาก็ดีเนี่ยให้เป็นมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขมาตรฐานการรักษาพยาบาลหรือมาตรฐานการได้รับยาเนี่ยจะเท่าเทียมกันหมดทุกกองทุนครับ สำหรับเรื่องที่สองนะครับผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับแต่เดิมเนี่ยทางสำนักงานเนี่ยได้อนุมัติค่าฟอกไตครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับสัปดาห์หนึ่งก็ให้ฟอกได้สามครั้งนะฮะหลักเกณฑ์ใหม่เพิ่มวงเงินจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับวงเงินที่เรา อนุมัติให้ท่านไปรักษาพยาบาล เกี่ยวกับเรื่องการฟอกไตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ รูปแบบการประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นั้นมีสองทางเลือกด้วยกันนะครับคือทางเลือกที่หนึ่งเนี่ย จ่ายเงินสมทบหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ในสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้นะฮะเมื่อท่านป่วยต้องนอนโรงพยาบาลในระบบของบัตรทองเนี่ยท่านก็มารับเงินทดแทนการขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมได้วันละสองร้อยบาทนะครับเรื่องที่สองก็คือเกิดทุพพลภาพขึ้นมานะฮะเราก็มีจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ให้เป็นรายเดือนท่านตั้งแต่ห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ท่านส่งเงินสมทบในเรื่องที่สามถ้าเกิดโชคร้ายขึ้นมาเสียชีวิตไปเนี่ยเราก็มีเงินทำศพให้ สองหมื่น บาททางเรื่องที่สองก็คือเหมือนสามอย่างแรกเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเพิ่มเงินออมบำเหน็จสำหรับใช้ จ่ายคืนให้หลังจากที่ท่านเกษียณอายุจากการทำงานไปแล้วนะครับ
ในวันนี้ช่วงรู้รอบด้านก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าฟูจิจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ อย่ามีชีวิตเหมือนเข็มนาฬิกา เมื่อเดินไปข้างหน้าแล้วสุดท้ายยังย้อนกลับมาจุดเดิมนะคะ วันนี้หมดเวลาของออนและรายการ Happy Society แล้วละค่ะ เราพบกันใหม่พุธหน้าจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากอย่างไรติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ